สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแหละครับว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยเบจิต้านะครับบุรุษที่เป็นนะครับเจ้าชายแห่งชาวไซย่าเลยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีพลังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้ว ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าใครที่ติดตามดราก้อนบอลมานะครับแบบตลอดเลย หรือว่าเดี๋ยวดูบ้างเดี๋ยวไม่ดูบ้างนะครับก็น่าจะคุ้นเคยนะครับแล้วก็รู้จักนะครับเจ้าชายชาวไซย่าอย่างเบจิต้าเป็นอย่างดีเพราะว่าเบจิต้านะครับพี่แกเนี่ยมาแรกๆเลยเนี่ยก็เป็นตัวร้ายใช่ไหมครับไปๆมาๆเลยเนี่ยก็เป็นคู่แข่งของโกคูนะครับและปัจจุบันเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นแบบว่าเพื่อนตายของโกคูเลยนะเวลาเจอศึกอะไรเนี่ยสองคนนี้เลยเนี่ยก็มักจะร่วมต่อสู้นะครับแล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับแต่ไม่รู้นะถ้าแบบว่าวันหนึ่งเลยเนี่ยเบจิต้ารู้ว่านะครับโกคูเลยเนี่ยเคยเช็คป่องแปงของบลูมาเลยเนี่ยสองคนนี้เนี่ยจะกินเส้นกันหรือเปล่าแม่งเอ้ยทำได้กับเมียเพื่อนนะโกคูสำหรับเจ้าชายเบจิต้านะครับผู้หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีเลยเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในดราก้อนบอล Z เล่มที่ 17 นะครับตอนที่ 204 ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกเลยเนี่ยก็มาคู่กับคู่หูของเขานะครับอย่างนับป่านะครับซึ่งพลังของเบจิต้าณตอนนั้นเลยเนี่ยมันโคตรจะมหาศาลมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับพวกโกคูซึ่งจุดสำคัญเลยเนี่ยที่หลายคนมักจะมองข้ามนะครับโกคูเนี่ยกว่าจะเก่งได้นะครับเขาต้องฝึกกับทั้งผู้เฒ่าเต่าเอ่ยหรืออาจารย์มากมายนะครับแต่เบจิต้านะครับตอนที่เขามาบุกโลกแรกๆเลยเนี่ยเขานะครับแทบจะไม่ต้องฝึกฝนอะไรเลยนะครับคืออาจจะมีแอบฝึกบ้างนั่นแหละครับแต่เขาก็ไม่ได้มีอาจารย์เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเพราะว่าเบจิต้าเลยเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะครับที่มีพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้อยู่แล้วนะครับจึงแทบจะไม่จำเป็นเลยที่ต้องฝึกอะไรขนาดนั้นนะครับตอนนี้เขามาบุกโลกครั้งแรกเนี่ยก็นับได้ว่ามาเพราะพรสวรรค์ล้วนๆเลย ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพอเขามาบุกโลกเลยเนี่ยเขาก็พ่ายแพ้นะครับให้กับพรรคพวกของโกคูไปนะครับซึ่งมันเป็นบทเรียนให้กับเขามากๆเลย เกี่ยวกับการที่เขาจะพัฒนาตนเองนะครับซึ่งเบจิต้าเริ่มมาฝึกฝนตัวเองนะครับแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือตอนที่เขาเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่โลกนะครับก็นอกจากได้ความเก่งกาจแล้วเนี่ยก็ได้เมียไปพร้อมกันด้วยนะครับซึ่งเบจิต้าหลักๆในตอนแรกของเขาเลยเนี่ยก็คือฝึกในห้องแรงโน้มถ่วงนะครับโดยการก๊อปปี้เทคนิคของโกคูนะครับก็คือโกคูตอนที่ว่าแข็งแกร่งมากนะครับจากเก่าเลยเนี่ยและสามารถพัฒนาตนเองนะครับไปไกลถึงซูเปอร์ไซย่าได้เลยเนี่ยก็เนื่องจากว่าฝึกในห้องแรงโน้มถ่วงเยอะๆนะครับซึ่งเบจิต้านะครับก็ฝึกแบบนั้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งออกมาในอนาคตเลยเนี่ยพี่แกนะครับก็สามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 1 ได้ และที่สำคัญเลยเนี่ยซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 1 ของเบจิต้านะครับเหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 1 ของโกคูณตอนแรกเสียด้วยซ้ำจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยแหละครับว่าเบจิต้านะครับเมื่อเขาเนี่ยแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับหรือเปลี่ยนร่างได้เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร่าง1เอยร่าง2เอยนะครับเขามักจะมี base พลังเนี่ยที่มากกว่าโกคูอยู่เสมอเลย แต่พอเวลาต่อสู้จริงๆแล้วเนี่ยเบจิต้านะครับก็มักจะพ่ายแพ้โกคูอยู่เสมอด้วยเช่นกัน หลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมอ่ะในเมื่อเบจิต้าพลังเยอะกว่าทำไมพ่ายแพ้นะครับแน่นอนแหละครับว่าพลังเยอะกว่าก็จริงแต่ในเมื่อนะครับประสบการณ์เทคนิคเนี่ยไม่ได้เยอะเท่ากับโกคูนะครับก็ย่อมพ่ายแพ้ไปนะครับคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละฮะโดยประสบการณ์ที่ผมหมายถึงเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าประสบการณ์นะครับในการไปท่องยุทธจักรมาต่อสู้นะครับแต่หมายถึงนะครับประสบการณ์ในการที่ได้รับการเรียนรู้นะครับจากอาจารย์นั่นแหละครับเพราะโกคูเนี่ยพี่แกนะครับร้อยอาจารย์ของจริงเลยนะเพราะพี่แกเนี่ยใครเก่งแกก็ไปฝึกฝนด้วยใช่ไหมครับจึงทำให้แกมีเทคนิคนะครับหรือมีเส้นทางลัดนั่นแหละในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับไปให้ได้ไกลนะครับแต่เบจิต้าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แกนะครับไม่มีอาจารย์เลยนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่พี่แกเนี่ยจะไม่สามารถนะครับชนะโกคูได้จนมานะครับในซาก้าของบูนะครับเบจิต้านะครับจึงทำการโกงนิดนึงนะครับโดยการที่ให้บาบิดี้เนี่ยควบคุมตนเองนะครับจนตัวเองนะครับสามารถเป็นร่างมาจินหรือร่างมารนะครับจึงทำให้มีพลังที่สูงขึ้นไปอีกจึงสามารถชนะโกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2ไปได้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นพลังพื้นฐานนะครับของเบจิต้าเลยในดราก้อนบอลภาค Z นะครับจนมาในดราก้อนบอลซูเปอร์เราจะเห็นนะครับเบจิต้าเลยเนี่ยก็จะมีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าจะวัดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่เบจิต้าโกรธนะครับตอนที่บลูม่าเมียสุดรักของเขาด้วยเนี่ยถูกบิลนะครับตบหน้าไปหนึ่งฉาดนะครับเบจิต้านะครับโกรธนะครับจนกลายเป็นเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าเรกโดยจากปากของผู้เฒ่าเต่านะครับก็บอกเลยแหละครับว่าเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าเรกเลยเนี่ยหรือว่าแบบโกรธสุดๆเลยเนี่ยมีพลังนะครับมากกว่าโกคูที่เป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3เสียอีกนะครับจุดนี้สำคัญอีกหนึ่งจุดเลยนะครับว่าถึงแม้เนี่ยว่าร่างเนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่ากับซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3นะครับแต่เมื่อเบจิต้าเนี่ยสามารถปลดล็อกพลังตัวเองมาได้เลยเนี่ยบางทีนะครับมันก็จะมีพลังที่เยอะกว่านะครับคนที่มีร่างที่สูงกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆนะครับกับกรณีเดียวกับทรังนั่นแหละครับที่ทรังเนี่ยมาวัดพลังกับโกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3นะครับโดยทรังเนี่ยเป็นแค่ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2แต่ก็มีพลังนะครับเทียบเท่ากับโกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3นะครับจุดนี้เนี่ยเลยค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยซึ่งแน่นอนพอต่อมาแล้วเนี่ยเบจิต้านะครับเริ่มที่จะมีอาจารย์กับเขาเสียทีนะครับโดยเขาเนี่ยก็ไปฝึกกับวิสนะครับจุดนี้เลยนะครับเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เบจิต้าเนี่ยสามารถก้าวข้ามนะครับบางจุดที่ตัวเองเนี่ยไปแตะไม่ถึงนะครับจนสามารถเทียบกับโกคูได้เลยเพราะก่อนหน้านี้อย่างที่ผมพูดไปแหละว่าเบจิต้านะครับพี่แกเนี่ยก็ฝึกโดยตนเองมาโดยตลอดไม่เคยมีอาจารย์มาเลยนะครับจึงทำให้บางจุดของเขาเลยเนี่ยคือไม่ได้เทคนิคดีๆนะครับของอาจารย์บางคนเลยเนี่ยมันเป็นแบบว่าข้อด้อยนะครับอย่างโกคูเลยเนี่ยเขามีเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดไคโอเคนเอ้ยจะมีบอลเกงกินะครับหรือพลังคลื่นเต่าอะไรพวกเนี้ยซึ่งล้วนแล้วแต่นะครับได้จากสุดยอดปรมาจารย์ของเขาทั้งนั้นเลยซึ่งตรงเนี้ยบางทีนะครับมันเป็นแบบว่า สิ่งที่สามารถมาต่อสู้ได้นะครับมันเหมือนว่าเป็นสมบัติก้นหีบของโกคูอ่ะเวลาโกคูคิดอะไรไม่ออกก็ใช้ท่าพวกนี้ในการต่อสู้แต่เบจิต้านะครับก็จะมีแต่ท่าที่ตัวเองเนี่ยก็คือเน้นฝึกมาด้วยตนเองนะครับเน้นการต่อสู้โดยใช้พลังนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือพลังของเบจิต้าเลยเนี่ยพลังการต่อสู้หรือท่าต่อสู้เนี่ยก็จะเน้นการต่อสู้แบบตรงๆทื่อๆเน้นแรงเข้าสู้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟนอลแฟลช เอ่ยนะครับ Big Bang Attack อะไรพวกเนี้ยจะเน้นความแรงนะครับหรือ Final Explosion เนี่ยที่แบบว่าคอยระเบิดตนเองพวกนี้นั่นแหละครับจะเป็นพลังที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับจะแตกต่างจากโกคูที่จะมีพลังที่รุนแรงมากจะมีเทคนิคการต่อสู้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาอะไรพวกนี้ท่าพลังอะไรต่างๆเนี่ยบางท่าก็คือมันไม่ต้องแรงอะไรมากนะครับแต่ว่าเน้นเทคนิคนะครับชนะคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่แบบว่าช่วงพริบตาเท่านั้นแหละครับนี่นะครับเป็นจุดเด่นที่โกคูยังเหนือกว่าเบจิต้าอยู่ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพอเบจิต้าได้ฝึกกับวิสนะครับเขาก็พัฒนาตัวเองมาได้ไกลนะครับสามารถเป็นร่างบลูได้เหมือนโกคูนะครับแต่ว่าเบจิต้านะครับก็มักจะตามโกคูเนี่ย1ก้าวเสมอถ้าใครที่ติดตามมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับใน saga ของโกคูแบล็กเลยเนี่ยจะเห็นนะครับตอนที่ว่าโกคูกับเบจิต้าเนี่ยฟิวชั่นกันเป็นเบจิโต้นะครับในตอนนั้นเลยเนี่ยเบจิโต้นะครับก็แยกร่างออกมาซึ่งแน่นอนแหละว่าก็มีการต่อสู้กันใช่ไหมครับโกคูกับเบจิต้าเนี่ยก็บาดเจ็บอย่างหนักมากๆซึ่งครั้งนะครับที่เป็นแบบว่าผู้ติดตามไคโอชินนะครับมี skill ในการแบบว่ารักษาคนอื่นแต่เขาสามารถรักษาได้เพียงแค่คนเดียวซึ่งแน่นอนแหละว่าทรังนะครับก็ต้องรักษาพ่อตนเองก่อนถูกไหมล่ะก่อนที่จะไปรักษาคนอื่นใช่ไหมครับแต่ว่าเบจิต้าทำการปฏิเสธนะครับแล้วก็ยอมรับเลยแหละครับว่าให้ไปรักษาโกคูก่อนโกคูเนี่ยเป็นร่างบลู 100% ได้ก่อนเขาหรือเอาง่ายๆนะโกคูเนี่ยเก่งกว่านะครับตอนที่เขาฟิวชั่นกันเป็นเบจิโต้เนี่ยเขารับรู้ได้เลยแหละครับว่าโกคูเนี่ยเหนือกว่าตนเองนะครับซึ่งตรงนี้เลยครับเราจะเห็นว่าโกคูก็มักจะนำเบจิต้าไปก่อน1ก้าวเสมอซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับเบจิต้าก็สามารถฝึกฝนและสามารถเป็นบลู 100% ได้นะครับแล้วก็มีฉากที่ต่อสู้กับบิลแต่ก็โดนบิลนะครับงัดกลับมาในท้ายที่สุดนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นการบ่งบอกได้แหละครับว่าถึงแม้ว่าเบจิต้าจะเป็นบลู 100% เนี่ยที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเทียบชั้นกับบิลได้ต่อมาในศึกประชันพลังหรือ Tournament of Power นะครับก็จะมีการต่อสู้กันเยอะแยะใช่ไหมครับในนี้เราก็จะเห็นว่าเบจิต้านะครับสามารถเป็นร่างบลูชินกะได้หรือบลู Evolution ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการบอกนะครับว่าเบจิต้านะครับสามารถก้าวข้ามนะครับโกคูไปได้แต่ก็แป๊บเดียวนะเพราะว่าภายหลังเนี่ยโกคูนะครับดันเติมทูมาได้ดีกว่านะครับพี่แกนะครับดันสามารถกลายเป็น Ultra Instinct ได้และมีพลังมากกว่าเสียไปได้ซึ่งเวจิต้า Blue Evolution เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่ากระจอกงอกง่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นร่างบลูที่มีการพัฒนานะครับมากกว่าบลู 100% เสียอีกนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นในมังงะออกมานิดนึงนะครับแต่ถ้าอนิเมะเนี่ยมันออกมาเต็มๆเลยนะครับซึ่งพลังของ Blue Evolution เลยเนี่ยก็จะมีพลังนะครับมากกว่าเทพทำลายล้างนะครับแต่ก็แค่เทพทำลายล้างท็อปโปนะครับแต่เท่านั้นเนี่ยมันก็เยอะมากๆและมหาศาลด้วยซึ่งถ้าถามว่าปัจจุบันเบจิต้าเนี่ยมีพลังเท่าไหร่แล้วนะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าตอนนี้นะครับเขามีพลังพอๆกับโกคูนะครับเอาหลายคนถามว่าอ้าวทำไมพอๆกับโกคูล่ะไหนบอกโกคูเป็น Ultra Instinct ได้แล้วไงล่ะ แน่นอนแหละครับว่าโกคูเป็น Ultra Instinct ได้แต่พี่แกเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นได้ตลอดเวลาไงคือเอาง่ายๆนะถ้าตอนนี้มีศัตรูมาแล้วโกคูจะเป็น Ultra Instinct เนี่ยเขาก็ยังเป็นไม่ได้ใช่ไหมครับจึงทำให้นะครับปัจจุบันทั้งโกคูกับเบจิต้านะครับจึงมีพลังที่เท่ากันนะครับในร่างบลูสองคนนี้เลยเนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยแหละครับก็น่าจะชนะกันเลยเนี่ยก็น่าจะชนะกันนะครับด้วยประสบการณ์ล้วนๆนะครับถ้าหลายคนนะครับยังงงอยู่เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปที่ว่าโกคูตอนนี้เนี่ยเก่งประมาณไหนแล้วนะครับมันก็จะเทียบเคียงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับว่าเบจิต้าเนี่ยมันเก่งประมาณไหนนะครับซึ่งเบจิต้าเลยเนี่ยถ้าถามว่าจะเทียบกับคนอื่นเนี่ยเก่งกว่าใครหรือเปล่านะครับแน่นอนแหละว่าตอนนี้นะครับเบจิต้าเนี่ยก็เก่งกว่าท็อปโปแน่นอนเก่งกว่าดิสโปแน่นอนนะครับแต่ก็ยังไม่เท่าจิเรนนะและถามว่าเก่งกว่าโบลี่ไหมแน่นอนแหละครับว่าเขาเก่งกว่าโบลี่นะครับแต่พลังไม่ได้เท่าโบลี่นะครับหลายคนก็คงจะงงอีกใช่ไหมล่ะคืออะไรวะเก่งกว่าโบลี่แต่พลังไม่เท่าโบลี่นะครับคือโบลี่เนี่ยเป็นคนที่มีพลังเยอะมากๆแต่เขาเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์เทคนิคการต่อสู้ที่ดีพอในการที่จะล้มศัตรูคนหนึ่งได้นะครับก็ย้อนกลับไปดูนะครับคลิปที่ว่าโบลี่ตอนนี้เก่งประมาณไหนแล้วนะครับขายของเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นคลิปที่เชื่อมโยงนะครับคุณสามารถย้อนไปดูก็ได้แต่ได้ผมอธิบายคลิปนี้สั้นๆเลยเนี่ยก็คือการที่ว่าโบลี่เนี่ยพี่แกมีพลังเยอะนะครับไม่ได้หมายความว่าพี่แกจะชนะทุกคนเพราะว่าพลังพี่แกเยอะแต่พี่แกนะครับไม่สามารถเผด็จศึกใครได้เลยนะครับเพราะว่าพลังที่เอ่อล้นของพี่แกนั่นแหละเหมือนกับที่หลายคนนะครับมักจะไปอวยว่าเอ้ยโบลี่เนี่ยเก่งกว่าบิลแน่นอนคือมันไม่ใช่ไงครับพลังเนี่ยไม่รู้ว่าเยอะกว่าบิลหรือเปล่านะแต่เทคนิคพี่แกเนี่ยมันน้อยมากๆพี่แกนะครับสู้กับฟรีเซอร์เป็นชั่วโมงนะครับไม่สามารถจะล้มฟรีเซอร์ได้คิดดูแล้วกันฟรีเซอร์เนี่ยมันกระจอกกว่าเบจิต้าเยอะเลยนะมันยังไม่สามารถล้มได้เลยนะครับซึ่งจุดนี้เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าใจง่ายๆแล้วนะครับว่าเบจิต้าเนี่ยมีพลังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าใครนะครับยังมีคำถามที่ว่าสงสัยจริงๆเลยเนี่ยคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเพิ่มนะครับเกี่ยวกับพลังของเบจิต้านี่แหละลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาทุกคนได้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับก็คลิปนี้นะครับถ้าผมพลาดบางจุดหรือว่าไม่ได้พูดบางจุดไปเนี่ยต้องขออภัยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเก็บตกให้นะครับในคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์มานะครับแน่นอนตอนเย็น4โมงเย็นนะครับก็จะมีคลิปเพิ่มอีก1คลิปนะครับเป็นดราก้อนบอล M ซึ่งแน่นอนแหละว่าตอนหน้าเนี่ยมันแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครดูช่องนี้แล้วฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผมนะครับ OverReview ตอนเย็น6โมงเย็นนะครับประมาณ1ทุ่มนะครับจะมีไลฟ์สดนะครับขายของสินค้า figure โมเดลดราก้อนบอลนะครับเริ่มต้นที่0บาทเท่านั้นนะครับก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับมาดูเป็นกำลังใจให้ก็เพียงพอแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับอย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ